สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนะครับ3แถวนะครับแถวแรกปกติครับ24มากับ9035นะครับแถวที่2ครับพิเศษครับ75มากับ8012แถวที่3นะครับ VIP ก็63มากับ5148 3แถวดึงเด่นรวมนะครับผมเด่นวันนี้ไปที่24ครับมากับ5301 2มา24ครับ25 23 20 21 4มา45ครับ43 40 41นะครับ หลักร้อยนะครับวันอาทิตย์8 824ครับ825 823 820 821 845ครับ843 840 841นะครับผมเน้น3ชุดไปที่24 25แล้วก็45นะครับ3ตัวชุดเน้นครับ824 825 845สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่21พฤษภา ขอให้โชคดีครับ